สวัสดีครับ ผมชื่อใจเมือง ลุงกู่ ชื่อเล่นชื่อเมือง S T M B ศูนย์หนึ่ง คติประจำใจ ยาเสพติดไม่ยุ่งมาวุ่นกับกีฬา ขอเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ S T M G ศูนย์หนึ่ง ณชา ลุเมือง เป็นตัวแทนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง คติประจำใจ ถึงไม่รักดี แต่ก็มีแค่รักเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมทีธีรธรปอแสนใจ S T M B ศูนย์สอง ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง คติประจำใจของผมคือ Life too short to resist ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปโดยไร้ประโยชน์ ฝากเป็นเรี่ยวแรงและกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
สวัสดีเจ้า S T M G ศูนย์สอง ชะเอม พันพฤกษาอนันต์ เป็นตัวแทนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง น้องเป็นสาวโสด ไม้โฉนดยังบ่มี น้องเป็นสาวจีบ่ใจแม่ฮ้าง คติประจำใจ ดำน้ำ ดำให้หันปืน เงยหน้าเงยหันฟ้า ย่าหยางย่างให้เต็มที่ และจะบ่เสียใจภายหลังเจ้า ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
สวัสดีครับ ผม S T M B ศูนย์สาม ครับ ผมแวน ชัยแวน เอ็นออกเซนครับ มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ คติประจำใจ วันนี้ไม่เห็นค่า วันหน้าคือวันพรุ่งครับ
สวัสดีค่ะ ฟ้า ณัฐชา จันพิสาร S T M G ศูนย์สาม เป็นตัวแทนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม คติประจำใจ ไม่ต้องยืนให้เด่น ไม่ต้องยืนให้สูง ขอแค่ยืนให้เป็นและไม่ล้มก็พอ ฝากเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมซีศิวกรยิ่งขยัน S T M B ศูนย์สี่ เป็นตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ สโลแกนประจำตัว No pain no gain ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีวันเติบโต ขอฝาก S T M B ศูนย์สี่ ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ เอส ที เอ็ม จี ศูนย์ สี่ ปามี่ ปวิธิดาสิงแก้ว เป็นตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ คติประจำใจ สาระไม่ค่อยมีหน้าตาดีไปวันๆ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
If you can dream it, you can do it. ถ้าคุณฝันได้คุณก็ทำได้ครับ สวัสดีครับ แกมมาครับ นายอาจารย์วิทย์แสงสุวรรณ ตัวแทนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ครับ S T M B ศูนย์ ห้า ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากใจไว้กับทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เอส ที เอ็ม จี ศูนย์ ห้า นางสาวคำน้องลุงคำ เป็นตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า คติประจำใจ อยากจะเป็นตากล้องเธอจะได้มองแต่ตาเราขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ S T M B ศูนย์ หก ไทม์ธนกร พุทธิมา ตัวแทนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก คติประจำใจ Dream big and dare to fail จงฝันให้ยิ่งใหญ่และกล้าที่จะล้มเหลว S T M B ศูนย์ หก ขอฝากไว้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ S T M G ศูนย์ หก น้ำหวานชมพูนุชกองแก้ว เป็นตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ คติประจำใจอาจจะดูเผินๆ ไม่ได้ติดตา แต่ถ้าเกิดว่าเธอมองมาติดใจแน่นอนค่ะ และสุดท้ายนี้อย่าลืมส่งกำลังใจให้ S T M G ศูนย์ หก ด้วยนะคะ บ๊ายบาย